ยเรนเดอร์ Sony Xperia Ace 2 สมาร์ทโฟนจอเล็กรุ่นใหม่จากทาง Sony เผยเรนเดอร์ Sony Xperia Ace 2 สมาร์ทโฟนจอเล็กรุ่นใหม่จากทาง Sony ก่อนหน้านี้ได้มีข่าวลือออกมาเป็นระยะระยะเลยนะครับ เกี่ยวกับสมาร์ทโฟนจอเล็กอย่าง Sony Xperia Compact ที่ลือกันว่าอาจจะกลับมาอีกครั้งครับ แต่ก็เงียบหายไปหลายเดือนแล้วครับ ล่าสุดก็ได้มีภาพเรนเดอร์ของ Xperia Compact รุ่นใหม่เผยออกมาอีกแล้วครับ ซึ่งอาจจะใช้ชื่อว่า Xperia Ace 2 โดยภาพหลุดชุดนี้ถูกเผยโดย tipster ที่มีชื่อว่า Abhishek Yadav ซึ่งเป็นภาพเรนเดอร์ของ Xperia Ace 2 แบบสวมเคสใส จึงเผยให้เห็นถึงตัวเครื่องสีม่วง ทรงสี่เหลี่ยมตามสไตล์ Sony Xperia ครับ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 2 ตัว พร้อมไฟแฟลช LED และมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่องด้วยครับ แต่จากภาพเรนเดอร์ที่เผยมานี้ ยังไม่สามารถบอกได้ว่าจะมีหน้าจอที่มีขอบหนาขนาดไหนครับ และให้กล้องหน้ามาแบบไหนด้วยครับ แต่ถ้าอ้างอิงจากภาพเรนเดอร์ของ Xperia Compact ที่เคยเผยออกมาเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา จะมีการดีไซน์กล้องหน้าแบบมีติ่งทรงหยดน้ำครับ แต่ข้อมูลที่เผยมาทั้งหมดนี้ยังเป็นเพียงแค่ภาพหลุด จึงไม่สามารถยืนยันได้ว่า Sony จะเปิดตัว Xperia Ace 2 จริงๆหรือไม่นะครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ